ราวกับว่ากำลังถูกจับตามองโดยสิ่งที่ไม่มีตัวตน เมื่อสายมากขึ้น หญิงชราคนเดิมก็ปรากฏตัวอีกครั้ง พร้อมชะลอฝีเท้าเข้ามาในวัดอย่างแผ่วเบา นางเอ่ยเชื้อเชิญพวกพระให้เข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อเตรียมสถานที่สวดกลางคืน โดยบอกว่าวันนี้จะมีชาวบ้านบางส่วนเข้ามาช่วยจัดเตรียมด้วย ทว่าพอเดินตามหญิงชราไปกลับไม่เห็นผู้ใดเลย บ้านแต่ละหลังที่ผ่านยังคงปิดเงียบ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านใบไม้แห้งกับเสียงประตูไม้เก่ากระทบกันเบาๆ เมื่อเดินมาถึงลานกลางหมู่บ้าน หญิงชราก็ชี้ไปยังศาลาไม้หลังหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่โดดเดี่ยว ข้างล่างศาลามีรูปปั้นไม้คล้ายเทพเจ้าท้องถิ่น ถูกวางไว้อย่างเก่าแก่ พื้นดินใต้ศาลามีรอยแตกร้าวเล็กๆเป็นแนวยาว นางบอกให้ทุกคนเตรียมตัวสวดที่นี่ในคืนนี้ เขาเป็นจุดที่แรงที่สุด ตามความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่ ทัพกรหันไปมองรอยร้าวนั้นด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ ก่อนจะเอ่ยถามถึงเรื่องราวของหมู่บ้าน แต่หญิงชรากลับเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วตอบทิ้งว่า อย่าถามมากนัก ดินฟ้าเขาฟังอยู่ ธน